พี่เจฟค่ะวันนี้เลย
คนเยอะจังโอเคครับ
King Power Birthday 5 ปี
ครับ ก็ยิ่งใหญ่จริงๆสมคำล่ำลือนะฮะมี จากที่เราเห็นคือมีหลายสิ่งหลายอย่างมากนะครับผมแล้วก็ต้องบอกว่าใครที่แบบอยู่กับ King Power มาเป็นเวลานานก็จะรู้ว่าแบบโหนี่คือแบบอะไรที่ยิ่งใหญ่มากจริงๆ ก็เลยอยากจะเชิญชวนทุกคนมาครับผมกับ festival นี้นะมันมีความเป็น Delight and Surprises นะครับผมยังไงก็มาจะเชื่อว่าไม่ผิดหวังแน่นอนครับ
วันนี้เราก็มีความพิเศษมาแจกแฟนๆด้วย
ครับผม
เป็นอะไรยังไงบ้างคะ
ก็วันนี้มีโชว์ Feeling Good ครับผมซึ่งเป็นโชว์ที่เราเล่นไว้ใน ครับผม เอาไม่เกี่ยวผมเนาะโอเคครับ
เอาไม่เกี่ยวไม่
<laughs> ครับผม Feeling Good ซึ่งเป็นโชว์หนึ่งที่เราเคยร้องไว้ในคอนเดี่ยว แต่วันนี้เรามาตีความในรูปแบบใหม่ มีความเป็น Delight มีความเป็น Surprise มี Happy Celebration ครับผมมันมีความแบบ เนี่ยมันมีความแบบ happy ความอบอวลอยู่ ก็คือจะตีความอีกแบบหนึ่งแล้วก็เต็มไปด้วยแบบ choreograph dancer หรือว่าแบบต่างๆที่มันแตกต่างออกไปก็เป็นมุมใหม่ๆครับผม
ได้โชว์กับน้องเนยอาโปแล้วก็ต้าเหนิงด้วยค่ะกับโชว์นี้
ครับ ก็ดีครับผมรู้สึกว่าได้เจอแบบพี่ๆน้องๆที่เราเคยเจอกันมาแล้วก็มาเจอกันอีกครั้งอะไรเงี้ยแล้วก็แบบน้องเนยอย่างเงี้ยหรือว่า ต้าเหนิงอิงฟ้าหรือว่าหมูนั่นเองนะฮะครับผมแล้วก็เจอคุณแมวอโปด้วยยายเหมียวโปนะครับผมก็ ไม่ได้เจอกันนานก็รู้สึกว่าเออคิดถึงแล้วก็ได้มาทำโชว์ด้วยกันก็รู้สึกดีครับ
แฟนๆดีใจมาก moment ที่แบบยืนอยู่ด้วยกันบนเวทีกับอาโปอีกครั้งหนึ่ง
ก็ผมก็ดีใจนะผมรู้สึกว่าผมก็นึกถึงช่วงเวลาเก่าวันนี้ก็เจอพี่ปอนแล้วก็เจอพี่โป แบบเหมือนพอได้มายืนบน stage ด้วยกันก็เออคิดถึงช่วงเวลาที่เราได้โชว์ด้วยกันอะไรเงี้ยก็สนุกครับผมแล้วก็ขอบคุณ King Power ที่พาพวกเรามารวมตัวกันตรงนี้ครับ
เหมือนหลายๆ moment เพื่อแบบเขาจับจิ้นว่าเป็นเพื่อนซี้เรือผี
อ๋อเรือผีเหรอครับใครจะแล่นล่ะทีเนี้ย
ใครจะนำ
ใครจะแล่นอ่ะ
เออ
เออครับผมก็เอาว่าคุยกันให้รู้เรื่องก่อนนะครับผมสองคนนี้สองแมวตัวนี้นะฮะ
อืม
เออ
มีโอกาสที่เราจะได้ขึ้นโชว์ด้วยกันอีกไหม
ก็คิดว่าอนาคตก็คงมี อะไรบางอย่างมาให้สนุกแหละแต่ผมก็ยังไม่รู้เหมือนกันก็ต้องรอดูครับผมยังไม่รู้ครับผมแต่ไม่ได้ปิดกั้นอะไรก็สนุกก็ได้เจอเพื่อนสนุกมากครับ
แต่ที่แน่ๆปีทองของเราจริงๆตั้งแต่
ปีทองมาก
ครับ
ต้นปีจนถึงวันนี้
ครับผม
รับงานไม่หยุด
คิวงานแน่นมาก
คิว
ครับ
ทำงานเหมือนร้อนเงิน
งาน
ทำงานเหมือนแบบว่าติดหนี้แบบว่าประมาณ3,000
ติดหนี้อยู่
ล้าน
อืม
แต่จริงๆคือไม่ใช่แหละผมว่าไม่ชอบอยู่นิ่งๆอะไรเงี้ยแล้วก็การได้ทำงานกับหลายๆอย่างในภาพยนตร์หรือเพลงเองก็ตามอะไรเงี้ยได้โชว์กับศิลปินแบบปีนี้เหมือนปีความฝันอะได้ทำอะไรหลายอย่างมากที่หลากหลายมากที่เราอยากทำแล้วมาได้ทำในปีเดียว ซึ่งก็โห แล้วมันยังไม่จบปีด้วยอะไรเงี้ยก็รู้สึกว่าเฮ้ยดีจังเว้ยอะไรปีเนี้ยครับผม
อืมตอนแรกนึกว่าทำงานเพื่อเก็บเงินจะแบบทำซีรีส์
อ๋อ
งานของตัวเอง
ไม่ครับจริงๆทำงานด้วยความชอบของตัวเองล้วนๆเลยอะไรเงี้ยก็แค่อยากทำงานอยากร้องเพลงอยากทำงานเนี้ยงานศิลป์อะไรเงี้ยผมก็ คือมันมีช่วงเวลาที่มันไม่ได้ทำไงแต่พอได้ช่วงเวลาที่ได้ทำก็รู้สึกว่าเออ เอาให้เต็มที่
มีอะไรที่เจฟอยากจะ
ที่ยังไม่ได้ทำ
ซีรีส์อย่างตัวเองก็ยังไม่ทำครับผมแล้วก็จริงอยากเล่นภาพยนตร์อีกอยากเล่นภาพยนตร์อีกอยากเล่นซีรีส์หรืออยากพากย์เสียงอะไรเงี้ยเอออยากลองดู
แล้วงานหนังมีติดต่อมาบ้างหรือยัง
มีครับมีครับก็ตอนนี้ก็ดูลองยังดูบทอยู่ว่าอันไหนอย่างที่แบบผมก็จะค่อยๆเพราะว่าเวลาเราค่อนข้างจะจำกัดเพราะฉะนั้น เราจะ dedicate เวลาเรากับภาพยนตร์เรื่องหนึ่งอ่ะก็ค่อนข้างจะต้องแบบ ถี่ถ้วนนิดนึงอะไรเงี้ยแล้วก็อยากให้งานออกมาดีจริงๆโดยที่แบบเฮ้ยเรามีเวลาแค่นี้เราให้เขาไม่พอหรืออะไรเงี้ยก็อยากให้มันดีจริงๆ
ตอนนี้งานเจฟของงานของเจฟเองอ่ะมันแน่นขนาดไหน
นั่นขนาดก็ยัง คือมันมีวันพักครับแต่ว่าวันพักเหล่านั้นน่ะมันก็จะประกอบไปด้วยกัน ประชุมและตัดสินใจและเขียนเพลงและต่างๆอะไรเงี้ยมันก็จะมี เพลงอะไรฮะอ๋อคือไม่เกี่ยวไม่เกี่ยวแต่ว่าคือเนี่ยทุกวันที่มันมีวันพักมันก็จะมีงานเหล่านี้แต่ว่า อีเวนต์ใดๆก็ตามก็ยังมีช่วงเวลาได้พักผ่อนบ้างแล้วก็ไม่ได้มันไม่ได้นั่นคือจริงๆผมไม่ได้รู้สึกว่าการมาทำงานมันเหนื่อยหรืออะไรอะก็เลยรู้สึกว่าโอเค ใช่
พอมีบทเข้ามาแบบเนี้ยเรามีการเลือกบทยังไงบ้างคะเจ
เราสอง
หลับตาจิ้มเหรอ
นะ
ผมใช้วิธีการ ดูแหละว่า เนื้อเรื่องทั้งหมดมันเป็นยังไงอ่านแล้วเรารู้สึกชอบไหมเรารู้สึกเข้ากับตัวละครได้ไหมเรารู้สึกว่ามัน feel กับตัวละครทั้งสองอย่างอะไรเงี้ยก็คุยกับทีมต่อว่าแบบเออทุกคนเห็นด้วยไหมอะไรเงี้ยก็นั่นแหละครับแล้วก็ตัดสินใจร่วมกัน
แสดงว่าเราใช้เวลาคิดในแต่ละงานที่เรารับค่อนข้างนาน
ค่อนข้างนานเลยจริงๆนานมากด้วยครับก็คือแบบใช้เวลากับมันอยู่ประมาณหนึ่งเพราะว่ามันจะมีสิ่งที่เรียกว่าการตัดสินใจแบบชั่วครู่แล้วบางทีเรากลับมามองแล้วรู้สึกว่าโห ไม่ค่อยดีอะไรเงี้ยเออเราก็เลยจะใช้ เวลาในการตัดสินใจเยอะหน่อยวันแรกรู้สึกว่าเออเราอยู่กับมันสัก10 วันสิกลับมามองว่าเออมันยังเป็นสิ่งที่เราเลือกอยู่หรือเปล่าอะไรเงี้ยเออ ครับ
ตรองไตรตรองมัน
ใช่
แล้วซีรีส์
เสียงเหินยังเลยเพิ่งร้องเพลงมาโอเค
ของตัวเองตอนนี้อัปเดตเป็นยังไงบ้างพอจะแง้มได้ไหม
ตอนนี้ก็ develop script อยู่ครับผมแล้วก็เรื่องบทแล้วก็ เรื่องส่วนเรื่องอื่นๆเนี่ยคิดว่าเรียบร้อยแล้วมันแบบไม่ค่อยกังวลเรื่องอะไรเหลือแค่เรื่องบทให้เสร็จแล้วก็เรื่อง pre-production ก็โอเคแล้วครับอืม
สำหรับผลงานหนังของเราเนาะประสบความสำเร็จมากที่เราเล่นไปมัน
ครับ
ได้เป็นฉายต่างประเทศด้วยเทศกาลหนังโตรอนโต
ครับ ใช่
สำหรับเจฟรู้สึกไงบ้าง
ภูมิใจครับภูมิใจแทน เพื่อนๆด้วยแล้วก็ทีมงานด้วยที่เขาฝ่าฟันกันมาแบบเหมือนการปลูกต้นทุเรียนจริงอะที่กว่ามันจะออกดอกออกผลมันใช้เวลานานแต่ว่าพอมันออกมาแล้วเสร็จปุ๊บรู้สึกว่าเออเฮ้ยอร่อยอะอะไรเงี้ยมันเป็นอะไรที่เราภูมิใจแล้วอยากให้ทุกคนที่ชิมอย่างเงี้ยก็ขอบคุณที่มีหนังเรื่องดีๆอย่างเงี้ยออกมาแล้วก็ทำให้เราได้เข้าไปสู่โลกที่วันนี้ทุกวันนี้ฟังเพลง soundtrack ก็ยังรู้สึกคิดถึงอะคิดถึงตัวละครคิดถึง mood อยู่อะไรเงี้ย ก็เดี๋ยวรอเข้า stream แล้วก็เดี๋ยวไปดูอีกรอบหนึ่งครับ
เพลงประกอบเราก็ยังแบบว่านะติดชาร์ตยาวนานมากสำหรับเพลง
ครับ ก็ด้วยความที่ทุกคนสนับสนุนแหละทุกคนชื่นชอบแล้วก็หลายๆคนอาจจะคิดถึง ทองคำคิดถึงหมูคิดถึงจิงนะแม่สีดาหรือพี่เสกอาจจะทุกคนอาจจะกลด่านิดนึงไม่เกี่ยวครับพี่เตอร์โอเคแต่ว่าคือทุกคนอาจจะคิดถึงทุกตัวละครในเรื่องเราก็เลยอยากจะกลับไปเหมือนผมเองก็ผมก็รู้สึกว่าโอ้แบบพอฟังทีไรก็รู้สึกถึงช่วงเวลานั้นทุกทีอะไรเงี้ยแล้วพอเอาเพลงนี้ไปร้องในคอนเสิร์ตก็คิดถึงเขาอีกอะไรเงี้ยแล้วทุกคนก็คงมีมวลเดียวกันที่แบบ เราจะหามวลนี้ได้จากที่ไหนนอกจากเรื่องวิมานเนี่ย หรือว่าเพลงนี้อะไรเงี้ย
หลังจากนี้ยังมีซิงเกิลที่เราเตรียมแบบจะแย้มจะปล่อย
มีครับผมพยายามจะทำอัลบั้มอยู่แต่ว่า คือด้วยความที่ แบบ เวลามันค่อนข้างจำกัดมากๆอะไรเงี้ยแต่เราจะมีเพลงที่เป็นปล่อยเป็นภาษาอังกฤษมาซึ่งจะได้ฟังกันเร็วๆนี้แล้วเป็นเพลงที่สำหรับผมก็ค่อนข้างใหม่ในตัวเองเหมือนกันที่ทำเพลงเป็นสไตล์นี้ออกมาอะไรเงี้ยเพราะว่าอยากจะลอง explore อะไรใหม่ๆด้วยแล้วก็เป็นเพลงสากลเพียวเลยแบบภาษาอังกฤษไม่มีเวอร์ชันไทยก็ฝากติดตามด้วยแล้วก็เป็น EP ที่เป็นแบบภาษาอังกฤษด้วยอะไรเงี้ย
เป็น mood แนวไหนพอจะบอกได้ไหม
เป็นสามช่าครับพี่
โอเคเราจะได้เห็น
เห็น
เดี๋ยวเราจะได้เห็นเจฟเต้น
เห็นเงียบกันกลัวไม่หายใจเมื่อกี้ก็เลย ครับก็จริงๆเป็นแบบว่า มีความเป็นแบบ future มีความเป็นเบสที่เราได้ฟังดื่มๆแล้วมีความเป็นแบบ anti drop อะไรเงี้ยเพลงเนี้ยมันจะมีความ มีกลิ่นใกล้ๆกันแต่ว่าจะมีความ เร็วกว่ามันจะเร็วกว่า ยังไงฮะสะกิดกันยังไง
ไม่ก็เร็วๆนี้เนาะเร็วๆนี้
อ๋อ อ๋อโอเคโอเคโอเคเออ เออ
จบอ่ะบอกอ่ะสุดท้ายค่ะฝากผลงานหน่อยค่ะพี่เจฟค่ะ
ครับผมก็จริงๆฝากอยากฝากก่อนเลยครับผม King Power ครับผม Delight and Surprises ครับผม <laughs> ผมเกลียดพี่เขาบอกว่าเห็นไหม อย่างเงี้ย
ไม่ใช่
โอเคครับครับผมก็ฝากDelight and Surprises ด้วยนะครับผมก็ เป็นงานหนึ่งที่เราทุกคนรอตลอดผมก็รอตั้งแต่ปีที่แล้วครับผมก็เป็นงานหนึ่งที่ แบบ เรียกว่ามาแล้วไม่ผิดหวังแน่นอนนะครับผมแล้วก็ ฝากพวกเราด้วยนะครับผมที่ไม่ว่าจะเป็น King Power หรือว่าพวกเราเจฟอโปต้าเหนิงหมีเนยหรือว่าอิงฟ้าเองก็ตามนะครับผมซึ่งก็ หวังว่าทุกคนจะได้รับความสุขสนุกในวันนี้ครับผมแล้วก็ฝากผลงานของผมเองซึ่งก็คือวิมานหนามสามารถรอดูได้ในสตรีมมิ่งหรือว่าต่างประเทศก็ยังมีตอนนี้เพิ่งเข้าไปฉายใน ที่ต่างๆอยู่ครับผมก็ฝากด้วยแล้วก็ฝากเพลงใหม่ที่กำลังจะออกด้วยแล้วก็จริงๆเร็วๆนี้มีเซอร์ไพรส์นิดนึงก็คือจะเป็นตัวปิดของอัลบั้ม Space Shuttle No.8 ก็เดี๋ยวไงฝากรอติดตามด้วยแล้วก็ Happy Ending ครับผม ครับผมแต่ปีนี้ไม่จบเดี๋ยวลองรอดูว่ามีอะไรอีกครับผม ครับผม